ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้พ้อกับช่างหนุ่ยอีกแล้วครับ นอนดึกลุกเช้าครับมารีวิวรถไถครับคูโบต้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับคันนี้นะครับ L3008 นะครับ30แรงนะครับคูโบต้านะครับมาพร้อมดันดินหน้าและ ผานพรวนและก็โรตารี่นำนะครับอุปกรณ์3ชิ้นครบๆเลยครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับใสกิ๊บเลยครับผมครับ นะครับเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเนาะคันนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังที่ ฝั่งซ้ายนะครับเด้อบ่ได้อยู่คอพวงมาลัยอยู่ครับรุ่นนี้ครับ ไถดีครับไถดีไถนิ่งปล่อยมือได้เลยครับ รถสวยๆนะครับ นี่ขับเองเลยนะครับ ลูกน้องไม่ได้ตื่นแต่6 โมงครับมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เรียกออกแต่เช้า นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 259,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับผมครับ นะครับอุปกรณ์3ชิ้นดันดินหน้า ตราช้างนะครับผานพรวน522ตราช้างนะครับแล้วก็โรตารี่162นะครับของตราช้างเหมือนกันนะครับ ไถดีนะครับดันแรงนะครับรถคันนี้ นะครับ ขับโฟ ใช้งานปกตินะครับไฮดรอลิกดีนะครับเร็วนะครับ นะครับ รถไล่นะครับคันนี้เป็นรถไล่สวยๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ สนใจนะครับโทรสอบถามที่ 0918637311 นะครับ 0918637311 นะครับช่างหนุ่ยนะครับนี่นะครับขับเองนะครับโอ้แรงนะครับ นะครับ ดันดินเต็มใบล้นๆนะครับสบายนะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับรถพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ รถบ้านเดิมๆนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหารถไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า L3008 Kubota นะครับ30แรงนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ 259,000 บาทนะครับ3ชิ้นนะครับ สนใจโทรเลยนะครับช่างหนุ่ยนะครับ 0918637311 คือเรานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะครับสำหรับผมช่างหนุ่ย ขอไถนาต่อครับผมครับมื้อนี้ปลูกมันครับผมครับ 0918637311 นะครับช่างหนุ่ยนะครับ 259,000 บาทนะครับ ครับสวัสดีครับผม